สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกๆท่านด้วยครับ แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรปักหลักสิบแรงแบบสองตัว เป็นสูตรเดินดีหกงวดติดที่ผมจะมาคำนวณในช่วงกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้จะเป็นสถิติในงวดที่ หก ที่ผ่านมาครับสูตรได้สามกับห้าครับเด่นสิบแรงนะครับออกห้าศูนย์นะครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันก่อนครับสถิติงวดแรกสูตรได้หกกับแปดครับ ออกแปดเจ็ดเข้าตัวที่สองมาหลักสิบนะครับ ต่อมาครับในงวดที่สองงวดนี้ครับสูตรได้สองกับสี่ออกสองศูนย์เข้าที่ตัวแรกครับ มาที่ตำหลักหน่วยหลักสิบแรกนะครับ ถูกเป็นสองงวดนะครับต่อมาในงวดที่สามครับสูตรได้ศูนย์กับสองออกศูนย์หกศูนย์เข้าหลักสิบนะครับ งวดที่สี่ สูตรได้เก้าหนึ่งนะครับมาสองตัวครับจะงวดนี้เนาะมาสองตัวออกเก้าหนึ่งเข้าที่สิบหน่วยล่างอย่างนั้นนะครับเลขที่เด่นที่เข้าหลักสิบแรกคือเลขเก้าครับ ต่อมาครับในงวดที่ห้าครับสูตรนี้ได้สองกับสี่ครับออกสองหกเข้าที่ตัวแรกครับ มาที่ตำแหน่งหลักสิบแรกนะครับถูกเป็นห้างวด ต่อมาครับในงวดที่หกงวดนี้ครับสูตรได้สามกับห้าครับออกห้าศูนย์นะครับเข้าที่ตัวที่สอง นะครับมาหลักสิบ ถูกเป็นหกงวดนะครับนี่คือสูตรเด่นสิบแรกจะเป็นแบบสองตัวครับเป็นสูตรเดินดีหกงวดติดที่ผมจะมาคำนวณไปชมกันนะครับ แนวทางสูตรนี้ครับวิธีคิดอาจจะใช้ข้อมูลจากผลสลากจะเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่ สอง พฤษภานะครับ ซึ่งใช้ ผลของรางวัลที่หนึ่ง ในงวดนี้ออกสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดครับ นำผลที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ แนวทางสูตรนี้ครับเป็นสูตรคำนวณหา ดินสิบแรกนะครับแบบสมตัวเดินดี วิธีคิด ใช้ได้เป็นหลักแสน นะครับบวกกับหลักหมื่นครับ บวกกับหลักสิบบนครับ แล้วก็นำด้วยห้าคงที่อีกครั้งครับ แล้วก็บวกอีกสองแต้มครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนคือสองครับหลักหมื่นเป็นหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้เท่าสาม บวกหลักสิบเป็นแปด สามบวกแปดได้สิบเอ็ด บวกห้าได้ สามบวกแปดได้เท่าสิบเอ็ดเฉพาะตัวท้ายครับนำบวกกับห้าคงที่ หนึ่งบวกห้าได้เท่าหก นะครับ บวกไปสองแต้มครับ ได้แปดนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดแรกครับสูตรนี้ได้หกกับแปด ออกแปดเจ็ดนะครับ เข้าตัวที่สองครับในงวดแรกนะครับมาจากสิบ สี่งวดต่อมา งวดที่สองครับ สูตรในงวดที่สองได้สองกับสี่เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ก็จะใช้ ผล ของรางวัลหนึ่งในงวดที่ออก แปดเจ็ดเป็นตัวตั้งครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม ผลรางวัลที่หนึ่งออกสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าครับ สูตรนี้ครับใช้หลักแสนบวกกับ หลัก พัน หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะครับ บวกกับหลักสิบบนครับ บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งครับสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสองครับบวกไปสองได้สี่ครับ ในงวดที่สองครับออกสองศูนย์ เข้าเลขดินตัวแรกครับมาจากสิบ สี่งวดต่อมางวดที่สามครับ ในงวดที่สามสูตรนี้ได้ศูนย์กับสองเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดที่ออกสองศูนย์ ผลรางวัลที่หนึ่งคือห้าห้าเก้าสามห้าสองครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นครับ ห้าบวกห้าได้สิบบวกกับหลักสิบบนคือห้าได้สิบห้าบวกด้วย เลขคงที่ คือห้านะครับ ห้าสี่สิบบวกได้เลขศูนย์บวกสองแต้มครับ งวดที่สามสูตรนี้คำนวณได้ศูนย์กับสองครับออกศูนย์หกนะครับ มาที่หลักสิบคือศูนย์นะครับ งวดต่อมาครับ ซี ดี งวดที่สี่ ซึ่งใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกศูนย์หกเป็นตัวตั้งครับจะนำผลของรางวัลหนึ่งในงวดที่สิบหกมิถุนายนออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสองมาคำนวณด่วนครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกหลักสิบบนคือเก้าครับ ได้สิบสี่บวกด้วยห้าคงที่ ได้สิบเก้าครับ เด่นตัวแรกที่ได้เลขเก้าบวกสองแต้มครับได้หนึ่ง ในงวดที่สี่ออกเก้าหนึ่งครับ เก้าเข้าหลักสิบนะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่ห้า เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ให้เรานำผลของรางวัลหนึ่งในงวดที่ออกเก้าหนึ่ง มาเป็นตัวตั้งครับ ผลของรางวัลหนึ่งในงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมออกเก้าสี่เก้าสองสี่หกครับ สูตรนี้วิธีใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นครับบวกกับหลักสิบบนบวกด้วยห้าคงที่ครั้ง นำเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกสี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ยี่สิบสองครับ ในงวดที่ห้าบวกกันได้สองกับสี่ครับ ออกสองหก เข้าเรียนตัวแรกครับ มาที่ลำหลักสิบแรกนะครับ อันนี้คือสูตรเด่นสิบแรกนะครับแบบสองตัวเด่นดี สถิติงวดต่อมาครับมันจะเป็นงวดที่ หก อาจจะใช้ข้อมูล ผลของรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกสองเป็นตัวตั้งครับก็จะเป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมออก สองสี่ห้าสามสองสี่นะครับ มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบบนครับบวกด้วยห้าคงที่ครั้ง นำสองบวกสี่ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้าคงที่ได้สิบสามครับเอาเฉพาะตัวท้ายเป็นเลขที่ตัวแรกครับบวกที่สองแต้มครับได้เท่ากับห้าครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ใน สถิติงวดที่ หกที่ผ่านมาครับออกห้าศูนย์นะครับ เข้าเลขที่ตัวที่สองมาที่ลำหลักสิบนะครับ แนวทางสูตรนี้ครับจากสถิติ สู่เข้ามาที่หลักสิบนะครับ สู่เข้ามาหลักสิบหกงวดติดนะครับนี่คืองวดแรกที่สู่เริ่มเดินนะครับคืองวดเดียวแปดเจ็ดสู่ได้หกกับแปด แปดมาหลักสิบนะครับ ในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่เจ็ดนะผมจะมาคำนวณให้ชมกันนะครับ ใครสนใจสูตรนี้มาดูกันครับ แนวทางสูตรนี้ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบบนบวกด้วยห้าคงที่ครั้งครับ นำแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าสิบสี่บวกห้าคงได้สิบเก้าครับตัดตัวหน้าออกไปครับ ได้ตัวแรกคือเก้าบวกที่สองแต้มครับได้ท็อปหนึ่ง งวดนี้ครับ แนวทางสูตรนี้ คำนวณได้เก้ากับหนึ่งครับนี่คือเลขเด่นสิบแรกนะครับ จากสถิติสูตรนี้เด่นที่สิบแรกนะครับเดินมาหกงวดติดนี่คือสถิติงวดที่เจ็ดนะครับลองพิจารณาครับสูตรได้เก้ากับหนึ่ง ถ้าชอบแนวทางสูตรนี้ก็แคปภาพหน้าจอกันเอาไว้ครับ แนวทางสูตรนี้ผมมาลองดูเป็นงวดแรกครับ เป็นสูตรเด่นสิบแรกนะครับแบบสองตัวเด่นดีนะครับ งวดนี้ครับสูตรได้เก้าหนึ่ง ลองพิจารณาครับ เป็นสูตรใหม่นะครับแนวทางสูตรนี้ เด่นเก้ากับหนึ่งครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสูตรเด่นสิบแรกแบบสองตัวเด่นดีนะครับ ก็มาลองดูเป็นงวดแรกท่านผู้ชมคิดยังไงครับแนวทางสูตรนี้ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ